สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อขอบ ยี่สิบ มาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ เวลนะคะ หกรูนะคะ ชุดนี้กว้าง เก้า นะคะ ออฟ ออฟ เอ่อ บวก สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ อืม ล้อมือสองนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้เป็นปีสิบแปดค่ะ <laughs> ฝนตก อากาศดี นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาล้อขอบ ยี่สิบ อยู่นะคะ นี่ มาใหม่สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ อ่า นี่ สามารถดูสินค้าตัวใหม่ๆในเพจร้านได้นะคะ จะมีลิงก์บอกเพจร้านตรงคอมเมนต์นะคะ กดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ อ่า นี่ฝนตกอากาศดี นี่ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่